สำหรับหน้าต่างการบันทึกสินค้าคงเหลือยกมานะคะ ในส่วนนี้นะคะเราใช้ในกรณีที่เรามีการขึ้นระบบใหม่นะคะ หรือว่าเรามีการขึ้นในเรื่องของ Database ใหม่สำหรับแต่ละปีนะคะ เราก็จะบันทึกในเรื่องของสินค้ายกมา โดยดูว่าในสต็อกของเราเนี่ยก่อนขึ้นระบบนะคะ มีสินค้าอะไรคงเหลือบ้าง แล้วก็อยู่ที่คลังและที่เก็บไหนจำนวนเท่าไหร่ต้นทุนเท่าไหร่นะคะ ก็จะมาคีย์ตรงที่หน้าต่างนี้ นะคะ เพราะว่าในส่วนของตัวจำนวนและต้นทุนเนี่ยจะเอาเข้าที่ตัวรายงานสต็อกสินค้า รวมถึงรายงานทางด้านต้นทุนสินค้านะคะ ทั้งแบบ Average แล้วก็แบบ FIFO นะคะ หลักการทำงานของหน้าจอนี้นะคะ ก็สามารถที่จะรันเลขที่เอกสารแล้วก็วันที่เอกสารได้อัตโนมัตินะคะ โดยปกติแล้วถ้าเป็นต้นปี ก็ระบุวันที่เอกสารนะวันต้นปีได้เลยนะคะ แล้วก็ระบุในเรื่องของ รายการนะคะ ว่าเป็นสินค้ายกมาของแผนกไหน ถ้าเรามีการแยกแผนกหรือว่ามีการแยกจ็อบงานตั้งแต่ครั้งแรกนะคะ ก่อนที่เราจะมีการขึ้นระบบ ก็สามารถระบุหรือว่าทางด้านของตัวจ็อบได้เช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่เรามีการนำข้อมูลไปใช้ เราจะได้สามารถ control เป็นแผนกแล้วก็เป็นจ็อบงานได้นะคะ แล้วก็สามารถระบุในเรื่องของผู้บันทึกแล้วก็ผู้รับสินค้านะคะ ออกที่ตัวหน้าจอฟอร์มของเรา ในส่วนของตัวสินค้าแต่ละตัวนะคะ เราสามารถระบุได้ว่าเป็นของคลังและที่เก็บไหนนะคะ เราจะใช้เอกสารเดียวกันนะคะ แล้วก็มีมากกว่า1คลัง1ที่เก็บก็ได้นะคะ ก็สามารถที่จะระบุไปได้ว่าสินค้าตัวไหนมีอยู่ที่คลังและที่เก็บไหนบ้างจำนวนเท่าไหร่นะคะ ก็ระบุจำนวนลงไปรวมถึงต้นทุนต่อหน่วยด้วยนะคะ ก็ ในเรื่องของต้นทุนก็ขึ้นอยู่กับเราใช้วิธีการแบบไหนว่าเป็นแบบ average หรือ FIFO นะคะ ถ้าหากว่าเป็นแบบ average นะคะ ก็เป็นต้นทุนต่อ item สินค้าอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่า FIFO ก็ต้องนำในเรื่องของ item สินค้าแต่ละตัว ถ้าหากว่ายอดคงเหลือต้นทุนแต่ละตัวไม่เท่ากัน ก็ต้องคีย์ item เดียวกัน แต่ต่างต้นทุนกันที่หน้าต่างเดียวกันอย่างนี้นะคะ เมื่อเรามีบันทึกข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะเซฟแล้วก็สั่งปริ้นฟอร์มจากตัวโปรแกรมได้เลย นะคะตรงนี้ก็จะเป็นฟอร์มตัวอย่าง สินค้าคงเหลือยกมานะคะ หรือถ้าหากว่าเป็นข้อมูลที่ เกิดขึ้นบ่อยๆ หรือว่าซ้ำกันนะคะ อาจจะเป็นยอดคงเหลือ แต่ว่าต้องการจะ control แยก คลังแยกที่เก็บ ก็สามารถใช้ฟังก์ชันในเรื่องของการ Copy เอกสารก็ได้ นะคะ การทำงานก็จะได้เร็วขึ้น ก็แค่รันเลขที่เอกสารแล้วก็วันที่เซฟรายการแล้วก็สั่งปริ้นนะคะ แค่นั้นก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับหน้าต่างสินค้าคงเหลือยกมาค่ะ